อะไร ก็เจอกันได้ นี่ครับ อาจารย์ก็พากอไผ่ไปเลยครับ อันนี้เราก็อยู่ที่เมืองกาญจนบุรีนะครับ
หลบก่อนไม่พ้นสนิม
เราขึ้นกันที่ป่าไผ่เลยครับ
ไม่พ้นรัศมี
ดูว่ามะพร้าวเมืองกาญเราจะได้สักกี่ลูก ดูมะพร้าวเมืองกาญลูกใหญ่แค่ไหนครับท่านผู้ชม เราก็อยู่ที่กาญจนบุรีครับ เราจะลองเอามะพร้าวกาญจนบุรีไปแกงกินดูบ้างนะครับ อาจารย์ก็มาขึ้นยันกาญบุรีนะครับ
มีคู่ด้วย
แน่นอน มารับชมกันครับท่านผู้ชม ตอนนี้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับ อยู่ประมาณ200 ปีครับ เอาครับเขย่าทางแล้วครับ กูต้องโดดหลบก่อน แล้วตัวอะไรหล่นลงมาอยู่
FC ให้ FC ดูปุ่มเหมียว
นี่ครับมะเหมี่ยวครับเมืองกาญ
หล่นลงมา ลูก
หนูแทะเลยครับ ดีบอกว่านี่ของธรรมชาติจริงครับหนูในป่าจริงๆครับในป่าเมืองกาญจริงๆครับนี่ครับมีมะเหมี่ยวเป็นหลักฐานให้ดูครับดูดูครับสัตว์ป่ากินไม่รู้สัตว์อะไรครับเนี่ยครับหมูป่ามั้งครับ
เพื่อดำรงชีวิต
ดำรงชีวิตเราไว้ให้มันครับ
เก็บไว้ครับ
อ้าวเฮ้ย จะลงคลองใหญ่ไหม
เฮ้ย
อ้าว
อ้าวติดยอดอะสิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาอันอื่นก่อนดิใจเย็นเอาอื่นก่อนมันไปที่หลัง
ลงไม่ตัวดิ ก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวถอดตอนถอยตัวลงมา
ใช่ใช่
เราถอยตัวลงมาเราค่อยเอา กินหญ้าก่อน เหลือเดี๋ยวค่อยมากินหมู อย่างนั้นมันหมูอยู่แล้วมันขาดแล้ว อันที่ไม่ขาดนี่สิ เผากาญจนบุรีครับมันต้องมีทนว่าจะเป็นกอไผ่เยอะ นั่น เฟียบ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 เลยครับท่านผู้ชม
เฮ้ย โอ้โห
ได้ ลงมาเลยโหลงมามันยังไม่แตกเลย
อืม
ถ้าแตกเพี้ยไม่ที่อย่างดินมันแข็งนะถ้าลงดินขนาดเห็นไหม นะเห็นปะลงมายังไม่แตกก็ใช้ได้
เออไม่แตก ลงขนาดนี้
ถ้าประเภทน้ำกระจาย
ถ้าอ่อนอ่อนแตกน้ำหัวแตกแล้ว
ใช้ไม่ได้ ไม่ผ่าน
มาตรฐานรับรอง
UFI
UFO เรื่องการนาซา
กานาซาท่อจะแตกไหมอาจารย์ ไม่รู้น้ำพุเลยเนี่ย
เก็บให้หมด
เจ๊กลับมาแล้วน่ากลัวเรียบปุ้งมาเลยนะ โอ้โห
เฮ้ย
คุณนึกก็ลงคลองใหญ่ไปแล้ว
เอาให้หมดเอาให้หมด เดี๋ยวไปเกลี้ยง
ได้ไปขี่ลูกครับท่านผู้ชม
โอ้
ได้ลูกครับ
อุ้ย
ระวังท่อนะอาจารย์ อย่าให้มันเลยตรงนี้ท่อไอ้เนี่ย
หลังข้างเลยว่า
เอาได้อาจารย์ตัดเลย โอเค โอ้โหถากท่อไปเลยครับท่านผู้ชม
ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังที่ติดยอดไผ่ติดยอดไผ่ อย่าลืมอย่าลืมเดี๋ยวลงมาลืมอีก
นั่นแหละ
ขึ้นมาอีกไม่ต้องอีก
โอ้โห
โอ้โหนิดเดียวก็หล่นแล้วอ่ะ
โอ้โหแจมแจมแจม
โอ้โห นิดเดียวก็ร่วงแล้วอ่ะ ลงมาแล้ว
แล้วก็ลงมาแล้วครับ เลื้อยลงมาแล้วครับ เลื้อยลงมาแล้ว เลื้อยลงมาแล้วครับ
เจ๊ครับสวัสดีครับ
เลื้อยลงมาครับถึง ปลอดภัยแล้วครับ
ลงสู่พื้นดิน
ลงพื้นที่ดินยังปลอดภัย
ลงจอด